อ่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวก่อนจัดส่งนะครับนี่ มือดิสเบรกหน้ากับมือครัชนะครับนี่ของโซนิกนะครับเป็นแบบแต่งนะครับแบบปรับระดับได้นะครับตัวนี้ อ่าฝั่งนี้มือครัชนะครับ ปรับระดับได้นะครับนี่ อ่าฝั่งนี้ก็อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่าหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า อ่าหกระดับนะครับนี่นะครับฝั่งนี้ ทางมือดิสเบรกนะครับก็เหมือนกันหกระดับนะครับ โอ้สวยงามนะครับตัวนี้ นี่นะครับเป็นแบบ เป็นแบบลูกกลิ้งนะครับนี่แล้วก็จะมีตัวนี้ แบบตัวนี้นะครับนี่ ปรับระดับให้มันห่างนะครับนี่เป็นการหมุนคลิกนะครับนี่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 นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ให้มันชิดให้มันกว้างนะครับอ่าสนใจนะครับก็ทักสอบถามได้นะครับ อ่าสำหรับชุดนี้นะครับก็ อยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผม อ่าโอเคนะครับจัดส่งไปพิจิตรนะครับอ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ